พี่อยากจะบอกทุกคนวันนี้คือ พี่ประกาศเลิก ขออนุญาตเลยนะฮะ ทำคอนเทนต์ทั้งหมดไม่ปิดช่องนะฮะ แต่หายไปเลยถาวร พี่เหนื่อย คนที่รอดูรอจ้องพี่ว่าจะพลาดเมื่อไหร่จะได้ด่าเยอะ คนที่เสียหายคือแม่พี่ ที่ต้องนั่งรับความเครียดของพี่ทุกวัน แฟนพี่ คนรอบข้างพี่ มันไม่แฟร์กับเขา คือพี่ต้องสารภาพว่านี่คือคลิปที่ถ่ายยากที่สุดที่พี่เคยพยายามถ่ายมาก่อน คือพี่ถ่ายมาตอนนี้10 รอบอะไม่รู้ว่าอันนี้จะได้หรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่ พี่อยากจะบอกทุกคนวันนี้คือ พี่ประกาศเลิก ขออนุญาตเลยนะฮะ ทำคอนเทนต์ทั้งหมด ภายในอีก2 ปีนี้ นี่คือ2 ปีสุดท้าย ของพี่ หลังจากนั้นพี่จะหายไปเลยถาวร ไม่ปิดช่องนะฮะ แต่หายไปเลยถาวร แล้ววันนี้พี่จะพยายามไม่ร้องไห้ แล้วพี่ต้องรบกวนสื่อจริงๆ ถ้าพี่ร้องไห้ไม่ต้องเอาหน้าพี่ไปลงนะฮะ เพราะว่ามันอาย แต่คือสิ่งที่พี่อยากจะพูดในวันนี้คืออะไรรู้ไหม พี่เหนื่อย พี่เหนื่อยกับความกดดัน ที่พี่เจอ ในการทำอาชีพนี้ จริงๆ คือพี่ขอเนี่ยเริ่มด้วยคำว่าขอบคุณก่อนดีกว่า ขอบคุณคนไทย ขอบคุณคนดูทุกคน ที่ทำให้พี่มีวันนี้ได้ คือถ้าเราวนกลับไปใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นในยุคที่พี่สอนภาษาอังกฤษปีนต้นไม้สอนภาษาอังกฤษคนก็ดูพี่ หรือมาทำคอนเทนต์ reaction ที่พี่ทำหรืออะไรที่เพื่อสังคมที่พี่ทำตอนเนี้ย คนก็ดูพี่ แต่พี่จะมาอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงพี่อยากจะเลิก คือเธอรู้ไหม ว่าหลังจากประเด็น Apple เกิดขึ้นเนี่ย คือพี่รู้ตัวเลย อันนี้ขออนุญาตพูดจริงๆ ว่าศัตรูพี่เยอะมากตอนเนี้ย คนที่เกลียดพี่มาก จากเดิมมันไม่ได้เป็นแบบนั้น พี่รู้สึกได้เลยอะ ตอนนี้เยอะมากจริงๆแล้วพี่รู้สึกได้ถึง ความรู้สึกคือความรู้สึกของพี่คือ คนที่รอทำทัวร์ เยอะมาก คือคนที่รอดูรอจ้องพี่ ว่าจะพลาดเมื่อไหร่จะได้ด่า เยอะ แล้วเธอรู้ไหมมันเครียด มันเครียด คือพี่จะยกตัวอย่างให้คุณง่ายๆ ล่าสุดพี่ทำคลิปเพื่อปกป้อง แล้วช่วยเหลือคุณป้าคนหนึ่งที่ลูกโดนรถชน แล้วพี่เอาเงินตัวเองเนี่ยไปให้เขา เพราะว่าจำเลยยังไม่จ่าย เอาเงินตัวเองไปให้เขานะ พี่ไม่ได้ปากพูดอย่างเดียวนะ คือพี่ให้เขาจริงๆ แล้วล่าสุดเนี่ยมีคนส่งมาให้พี่ว่ามีหลายเพจมากเนี่ยที่เอาคลิปนั้นไปด่ากันเสียหายมาก บอกว่าไม่จริงใจ พยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองแบบปลอมๆ เป็นคนแย่งี้แย่งั้นแล้วคือด่าพี่เสียหายมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AI ที่เอาหน้าพี่ไปทำปลอมๆทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย เครียดนะ อันนี้มันเครียดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวพี่ ว่าในแต่ละวันน่ะ พี่ต้องทำคอนเทนต์น่ะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่ต้องทำคอนเทนต์แล้วต้องให้มันดังด้วยเธอทำไมต้องให้มันคือนี่คืออาชีพของอินฟลูเธอนึกออกไหม ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าและใครก็ตามแต่เธอคือเขาคาดหวังกับพี่เยอะมากอยู่แล้ว แล้วมันเครียดพอเราต้องทำให้เขา คือพี่โชคดีพี่ไม่ได้บอกว่าพี่ไม่โชคดี ทุกคนอย่าเข้าใจพี่ผิด แต่มันเหนื่อย แล้วบางทีพี่ไม่ได้มีเวลากับแฟน พี่ไม่ได้มีเวลากับครอบครัวกับแม่ แล้วแม่ก็แก่ขึ้นทุกวัน ทุกคนนึกออกปะแล้วพี่คือวันวันหนึ่งอะ พี่นั่งทำงานอย่างเดียว นั่งกลัวอย่างเดียวว่าแบบเฮ้ย คือเราจะโดนด่าเมื่อไหร่ แล้วคือพี่รู้สึกว่าในสมัยเนี้ย สังคมเราอะเธอมันเปลี่ยนแล้วนะ ตอนนี้คือมันกลายเป็นว่าแบบคือพี่ไม่รู้ว่าคนอื่นที่เป็นคนดังหรือคนที่เป็น influ เนี่ยคือคุณเข้าใจ feeling ไหม แต่ตอนเนี้ยคนชอบด่ากันมากกว่าเดิม คือมันมีบางเพจที่ทำมาเพื่อให้คนด่ากันเท่านั้น แล้วคนชอบดูตามกันเยอะมาก ถึงแม้ในบางกรณีนะฮะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ชีวิตเขาเลอะเทอะเละมากเพราะข่าวลือก็มี คือพี่รู้สึกว่ามันเป็นความกดดันในการยืนตรงนี้ที่สำหรับพี่นะ มันเริ่มรู้สึกไม่คุ้ม แล้วคนที่เสียหายนะ ในมุมของพี่นะ ไม่ใช่พี่หรอก พี่ยินดีรับคำด่าอยู่แล้ว เพราะว่าพี่เชื่อว่าพี่สามารถแบบเรียนรู้อะไรจากคนเหล่านี้ได้เยอะมากอยู่แล้ว แต่คนที่เสียหายคือแม่พี่ ที่ต้องนั่งรับความเครียดของพี่ทุกวัน แฟนพี่ คนรอบข้างพี่ เขาต้องนั่งทุกข์พร้อมกับพี่ คือพี่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่แฟร์กับเขา และมันไม่แฟร์กับตัวเอง เพราะว่าพี่รู้ใจตัวเองว่าพี่บริสุทธิ์ใจ แต่ว่าพี่รู้สึกว่าบางทีแบบ คือนี่คือโซเชียลเนาะ พี่ไปบ่นอะไรมากมายไม่ได้ มันคือเรื่องแบบเนี้ย คือมันเป็นแบบในทั่วโลก เพียงแต่ว่าสำหรับพี่อะพี่รู้สึกว่าพี่เริ่มรับไม่ไหวกับมันแล้วเลย บางวันพี่นอนไม่หลับ เครียดทั้งคืน เมื่อคืนก็นอนไม่หลับทั้งคืน อย่างเงี้ย เป็นประจำช่วงเนี้ย หลับก็ไม่นอนก็ไม่หลับ หลายคนก็ชอบพูดถึงตาพี่ว่าดูเหนื่อยอะไรเงี้ย คือมันเหนื่อยจริง พี่ก็เลยรู้สึกว่าคือพี่ไม่อยากจะใช้ชีวิตแบบนี้แล้ว ถึงแม้พี่รักทุกคนมาก ถ้าโซเชียลเป็นแบบเนี้ยคือพี่ไม่ไหวจริง อาจจะมีบางคนที่ทำไหว แต่พี่เพิ่งรู้ตัวว่า หรือค่อยๆรู้ตัวว่ามันไม่ใช่พี่ ก็นี่ยังไม่ใช่คำว่า goodbye นะทุกคน ยังไม่ใช่วันนี้ แล้วเหตุผลที่พี่จะทำต่ออีก2ปีก็คือเพราะว่าจริงๆแล้วนะ พี่เชื่อมั่นในสิ่งที่พี่ทำอยู่ คือพี่อยากจะจำได้อะเธอก็จะกันนี้ป่ะตอนพี่เลิกทำไปแล้วว่าเฮ้ยในวันที่เรามีชื่อเสียงเนี่ย เราพยายามทำเพื่อสังคม เราพยายามปกป้องคนไทย แล้วพี่จะรู้สึกดี เพราะฉะนั้นคือด้วยเหตุผลเนี้ย พี่จะทำต่อไปอีก2ปี แต่ทุกคนอย่าด่าพี่โอเคไหม เพราะว่าหลัง2ปีเนี้ย พี่จะต้องไปทำอย่างอื่น พี่จะต้องแบบไปอยู่ในโลกของความเป็นจริง ทำอาชีพอื่น มีความสุขกับแม่ มีความสุขกับครอบครัว แต่พี่รักทุกคนมากเลยนะรู้ไหม ขอบคุณอีกครั้ง ที่ทำให้พี่มีวันนี้ได้ เพราะถ้าพี่ไม่มีคุณ พี่จะไม่มีวันนี้อย่างแน่นอน ตามไหนคือจบ